ขาดดอกไม้
อ่า
มันขาดความสดชื่น
ปีนี้มีนางสงกรานต์อยู่สองครับ
มีสองนางสงกรานต์สองคน
ชื่อว่า
หนึ่ง
อ่า ผัสดาวัน
เอ๊ะชื่อนี้เหมือนคุณนะ กล้าเอาไปนั่งเหรอ จริงเหรอ
จริงครับ
ผมห่วงผมห่วงนางสงกรานต์เพราะรถเกิดบนรถ รถยางแตก คนที่สองครับคนที่สอง
เออ อ่านางสาวบุญยิ่ง
โอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดาเซ็กซี่เซ็กซี่
ครับ ครับ นี่เป็นนางสงกรานต์
ผมว่าคุณยายนี่เป็นคนหนุ่มแน่ๆเลยของปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามทักกันทุกวันเลยขี่จักรยานผ่านหน้าอวยพรกันทุกวันเลยสบายดีท่านลูกหลานเด้อเราอ่ะ
ครับ
เห็นทุกวัน เก้าสามครับเก้าสามมีสามคนปีนี้สามคน
มาได้คนที่หนึ่งคนที่สองเก้าสิบสามเท่ากัน
โอ้เฮียงกันเลยมาครับเนาะสร้อยร้อยสร้อยร้อยเลยสามใบเถา
ครับ สามใบเถา
ขออนุญาตเรียนถึงกำหนดการในเช้าวันนี้ก่อนครับท่านผอครับ
คือกำหนดการ
กำหนดการนี้มีคณะใดมาร่วมงานกับเราบ้าง
ใน
จากชมรมผู้สูงอายุที่มามอบค่า เดินทางแล้วผมทราบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซจะมาร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ครับแต่เขาบอกว่าเวลาสิบนาฬิกา
อ๋อ
ผมบอกว่าให้มาเวลาเก้านาฬิกา
เขาจะมีเขาจะมีคณะมาร่วมด้วยหรืออย่างไรครับอ๋อ
ใช่ใช่มีคณะครับมีคณะ
เท่าที่เคยเห็นมาเมื่อสามปีก่อนจะมีคณะขององค์การบริหารส่วนตำบลโพไซ
ครับเขา
มาทั้งคณะ
ครับ
ทั้งผู้บริหารทั้งตัวของอบตนะครับแล้วก็จะมีของขวัญรางวัลมามอบให้กับผู้สูงอายุด้วยเท่าที่เคยเห็นมา
ครับมาหมดเลย ครับ ให้ ปีนี้เขาให้ทุกคนนะครับ
อ๋อให้ทุกคน
ข้าราชการบำนาญที่เกษียณแล้ว นะครับ
อ๋อ
เป็นคนไทยคนลาวที่อยู่ในบ้านเราที่หกสิบปีขึ้นไปเขาให้หมด
อ๋อ ขอให้เป็นคนตั้งแต่เกินหกสิบนั่น
ครับ